บัดนี้บรรดาท่านพุทธาศาสนิกนชนทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลพากันสมาทานเป็นกรรมฐา,านแล้วต่อไปข้าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจรวบรวมกำลังจิตของท่านให้เป็นสมาธิในอันดับแรก สิ่งที่ท่านัน้หลายจะลืมไม่ได้นั่นก็คือรวบรวมกำลังใจไว้ในอิทธิบาททั้งสี่ประการคือฉันทะพอใจในความดีตามพระธรรมวินัยที่องค์สมเด็จตระสมมาสมพุทธเจ้าทรงแนะนำสองิริยะหักห้ามความชั่วย้า้เกิดขึ้นกับจิต สามสนใจในพระธรรมปฏิปทาที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรสอนไว้เพื่อละกิเลสพิจารณาตามกับสัมพรธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรม,มลโลกเชษดด้วยอำนาจของปัญญาที่เรียกนว่าวิมังสา ฉะนั้นคำคราหานินทาใดๆจะได้ไม่มีแก่พวกท่านเราตั้งใจละกิเลสให้เป็นสมุเทเฉตบบารานอันดับแรกรวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิพยายามตัดโลภความโลภตัดโทสะความโกรธ ตัดโมหะความหลงโดยพิจารณาให้ตรงตามจุดของความเป็นจริงว่าคนที่เกิดมานี่ไม่ว่าชายหรือหญิงเมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความแปรปรวนไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเธอทั้งหลายจงอย่าสนใจในร่างกายของตนเอง <c oughs> จงอย่าสนใจในร่างกายของบุคคลอื่นจงอย่าสนใจในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเพราะว่าสิ่งทั้งหลายทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเพราะร่างกายถ้าเป็นเราจริง มันก็ทรงสภาพอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยแต่ถ้าว่าร่างกายเขามาเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไม่ทรงสภาพในที่สุดมันก็คเ,เ,เข้าถึงขั้นสลายตัวเมื่อเราจะต้องตายทรัพย์สมบัติทั้งหลายในโลกมันก็ไม่ตามเราไปแม้แต่ร่างกายที่เรารักที่สุดมันก็ไม่ตามเราไป มันคงจมอยู่ในพื้นปฐพีเป็นปกติอย่างนี้พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำให้คิดไว้เสมอ <c oughs> อย่าเผลอไปในด้านของความโลภอย่าเผลอไปในด้านของความเะเยอะยานอย่าเผลอให้จิตใจมีความโกรธความเหยียบบด อยา่าผลอให้ความรู้สึกนึกคิดคิดว่านั่นเป็นเราเป็นของเราอารมณ์อย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงต้องการฉะนั้นขอทุกท่านจงรักษากำลังใจอย่างนี้ไว้เป็นปกติแล้วก็ถ้าว่าใจของท่านกระสับกระส่าย ยงรักษาอนาปานุสติกรรมาฐานคือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกให้ทรงตัวยังไม่ต้องคิดอะไรทั้งหมดกำหนดจิตรู้เฉพาะลมให้ใจเข้าให้ใจออกเท่านั้นให้ใจเขา้ายาวหรือสั้นให้ใจออกอยาวหรือสั้นรู้อยู่ถ้าทำอย่างนี้อารมณ์จิตของท่านจะไม่พุ้งซ่าน สำหรับวันนี้จะขอนำนิพิทายานที่กล่าวไว้แต่วันก่อนว่าจิตของท่านนั้นหลายที่เข้านี้เข้าถึงนึกเข้าถึงนิพิทายานความจริงในคณะของเราผมจะไม่กล่าวถึงพระจะไม่กล่าวถึงบุคคลที่อยู่ในสำนักเพราะว่ารับฟังกันวันละสี่เวลา อาจจะได้เปรียบกับบคุคคลภายนอกเพราะว่าบคุคคลภายนอกมารับฟังคราวละครั้งสองครั้งเดือนละครั้งสองครั้งแล้วก็กลับบางลายบางรายหลายหลายเดือนจะมาสักครั้งหนึ่งแล้วก็กลับแต่ว่าท่านนั้นหลายเหล่านั้นแม้แต่เพียงเด็กอายุสิบสี่สิบห้าปีซึ่งเป็นเด็กหญิง เธอก็มีอารมณ์เข้าถึงนิพิทายานคำว่านิพิทายานแปลว่าความเบื่อหน่ายในชีวิตมีบางคนยังทั่งไม่อยากจะคิดจะมีชีวิตต่อไปเมื่อพูดถึงอารมณ์ใจที่จะต้องทรงอยู่ถึงด้านสามีหรือลูกน้อยเล็กๆเ,เธอก็หลั่งน้ำตากล่าวว่าเบื่อ นี่อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นนั้นว่าท่านผู้นั้นปฏิบัติเข้าถึงความดีเป็นที่น่าสนเสริญอย่างยิ่งแต่สำหรับนิพิทายาในจุดนี้ถ้าว่าบังเกิดขึ้นกับบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงระมัดระวังใจให้ถึงที่สุด อย่าพยายามทำอัตานิบาตกรรมคือการฆ่าตัวเองมันเป็นโทษเพื่อารมณ์จิตจะสมองทั้งนี้พ่อไหร่พระว่าในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมาสาสนดาสัสมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงเระชนอยู่ในสมัยนั้นองค์สมเด็จพระบรมครู ได้แนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทมีพิสูจเป็นต้นให้รู้กำลังใจของตนว่าร่างกายของเรานี้มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเรา <c oughs> เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราร่างกายมีสภาพโซโคสุกปกไม่มีอะไรน่ารักไม่มีอะไรเป็นท่าที่น่านิยมชมเชย อ,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำอย่างนี้ปรากฏว่าบรรดาพิสุทั้งหลายใหกันเบื่อหน่ายในร่างกายของตนเมื่อรับตาองค์สมเด็จพระทศพลแล้วว่าัายที่เธอเบื่อหน่ายคือเกิดนิพิทายานเห็นว่าขันห้าคือร่างกายสุกรก ขันห้าคือร่างกายเต็มไปด้วยความทุกข์จะต้องปนปลนเปรยอ,อยู่ตลอดเวลากินเท่าไรไม่รู้จักอิ่มทายเท่าไรไม่รู้จักหมดร่างกายมีแต่การทรยศไม่สื่อสัตว์สุจริตอันดาพวกพระทั้งหลายเหล่านั้นจึงพากันคิดว่าร่างกายมันเป็นโทษ ร่างกายเป็นปัจจัยของความทุกข์เบื่อหน่ายในร่างกายจ้างปริภายชกให้ฆ่าตนว่าเธอจงเอามีดปันคอพวกเราเมื่อเราตายแล้วจนนำบริขันเหล่านี้ไป <c oughs> เป็นเหตุให้ปริพายชกคนนั้นฆ่าพระเสียมากมายหลายสิบท่านด้วยกัน ต่อมาความเรื่องนี้ทราบถึงองค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสตร์สันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธบัญญัติทรงห้ามบรรดาพิสุทธิ์ทั้งสองทั้งหลายทำอัตนิบาตกรรมคำว่าอัตนิบาตกรรมก็คือการฆ่าตัวเองถ้าใครทำอย่างนั้นทรงปรับเป็นโทษ ทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าอารมณ์จิตโมวหมองอย่างนั้นไม่ใช่จะไปนิพพานได้เพราะกำลังใจไม่ได้บริสุทธิ์คิดเบือ่อหน่ายเห็นว่าร่างกายเป็นศัตรูอารมณ์มันก็สมองทางที่จะไปใกล้พระนิพพานอยู่แล้วกับเลี้ยวลงมาหาความสมองของจิต <c oughs> อย่างนี้อาจจะหลั่งไหลไปสู่เอเวจีมหานรกก็ได้ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรยจึงทรงแนะนําบรรดาพิสุทธ์ทั้งหลายว่าพิขเวดูก่อนพิสุทธ์ทั้งหลายเมื่อท่านปฏิบัติร่างกายของท่านพิจารณาร่างกายของท่านขยายออกกระจายออกคือพิจารณาอันดับแรกเป็นธาตุสี่ว่าร่างกายของเรานี้เป็นธาตุดินธาตุลมธาตุไฟธาตุน้ํา มันประกอบเข้ามาเป็นร่างกายเรามีความเข้าใจว่าร่างกายเป็นแท่งทึบแต่ว่าความจริงหาเป็นเช่นนันไม่ร่างกายของเราแบ่งออกเป็นอาการสามสิบสองมีผมขนเล็บฟังหนังเนื้อเป็นต้นทั้งหมดนี้รวมเข้าแล้วเป็นกาย แต่ทว่าร่างกายทั้งหลายเหล่านี้มันเต็มไปได้วยความสุขปกสขโสโครกมันเต็มไปได้วยอดีจังคือหาความเที่ยงไม่ได้มันเต็มไปได้วยทุกขังคือมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขมันเต็มไปได้วยอนัตตาคือมันสลายตัวไปทีละน้อยละน้อยทุกเวลาที่พาดที่เคลื่อนไป ธอทั้งหลายจงอย่าสนใจในร่างกายของเธอจงอย่าสนใจในร่างกายของบุคคลอืน่นอย่าสนใจในทรัพย์สินทั้งหลายจงทำลายความรักด้วยอำนาจอสุป,ปสัญญาคือความรักในเพศจงทำลายความโลภด้วยการตัดความอยากได้ด้วยการให้ทาน อย่าทะเยอทะยานในทรัพย์สินซึ่งไม่ใช่เป็นของดีเป็นปัจจัยให้เราเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสรงสาร <c oughs> อย่าสนใจในความโกรธความเยาะบาดในบุคคลทั้งหลายใครเขเย่าว่ายังไงก็ช่างเขาเขาจะนินทาว่าร้ายว่าเราเลวถ้าบังเอิญเราเป็นคนดีก็ไม่เลวไปตามคำเขาพูด ถ้าเขาสัรเสริญว่าเราดีถ้าเราเลวเราก็ไม่ดีไปตามคำเขาพูดความดีและความชั่วอยู่ที่ความประพฤติปฏิบัติเป็นสำคัญถ้าเราประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยใครจะว่าดีว่าเลวก็ช่างอย่าสนใจดังสองราการเราปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระวิชิตามานเท่านั้นเป็นพอ นี่เป็นอนุวาองค์สมเด็จพระสรัมมาสัมพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ต่อไปองค์สมเด็จพระจินสีก็กล่าวว่าท่านัหลายจงอย่ามัวเมาในชีวิตจงอย่าคิดว่าเราจะมีชีวิตตลอดไปถูกได้การนานเพราะว่าชีวิตร,ร่างกายของเรานี้นั้นไม่มีอะไรเป็นความสุขมันมีแต่ความทุกข์ มันไม่มีอะไรจีรัง,ย,งยั่งยืนแต่ว่าเมื่อท่านังหลายพิจรารณาอย่ามีแล้วก็จงพิจรารณาเห็นว่าร่างกายที่นี่ถ้าหาว่าความเบื่อหน่ายไม่เกิดขึ้น <c oughs> เรียกว่าเรากระจายออกแล้วจงรวมเข้าคิดถึงว่าถ้าร่างกายของเรามันยังไม่หมดอายุไขเพียงใด จงอย่าด่วนทําลายมันเสียให้มันทรงอยู่อย่างนั้นในการทรงอยู่ของร่างกายถึงแม้ว่าจะเป็นทางมานํามาซึ่งความทุกข์แต่ถ้าว่าถ้าจิตใจของเรามีความสุขยอมรับนับถือกฎของธรรมดา ว่าร่างกายที่ประกอบพระยดธาตุสี่มีความสกรปรกมีความไมาจ่จรังยั่งยืนอยู่นี้ที่เราอาศัยอยู่นี้มันสกรปรกจริงมันเป็นทุกข์จริงคือมันร่างกายก็จริงแหละแต่ถ้าว่ายาพึ่งทำลายมันเสียทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าจิตใจเราเกิดที่พิทาย,ยายความเบื่อหน่าย ตอนนี้กำลังใจของเรายัางไม่ถึงความเป็นพระนาตผลที่ว่ายังเป็นคนผู้ทรงฌานมีวิปัสสนาญาณพอสมควรเท่านั้นกำลังใจของเราจะทรงให้ดีจริงๆต้องน้อมใจของเหล่านี้ฝึกไปด้วยปัญญาพิจารณาหาความจริงจิตตั้งอยู่ในสังขารุเปขายาน นั่นก็คือมีอากายวางเฉยตามสภาวะของสังขารคือร่างกายและทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมีความรู้ตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นอนิจจงคนก็เป็นอนิจจงจักก็เป็นอนิจจงวัตถุในโลกก็เป็นอนิจจง คำว่านิจังแปลว่ามันไม่เที่ยงเรารู้ตามความเป็นจริงของมันว่ามันไม่เที่ยงในเมื่อมันไม่เที่ยงในยอมรับนับถือความไม่เที่ยงของมันมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกหาอะไรเที่ยงไม่ได้แต่ว่าเมื่อมันไม่เที่ยงแล้วก็ทำใจของเราให้เที่ยง ทำใจของเราให้เที่ยงมันเที่ยงตรงไหนเที่ยงที่มีความรู้สึกตามกฎข้อธรรมดาอยู่เสมอว่าร่างกายคนดีวัาถุท่ายคนดีที่เกิดมาในโลกนี้มันไม่เที่ยงมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นแล้วก็มีความแปรปรวนไปในธรรมกลาง มีการแตกสลายตัวไปในที่สุดสภาพก็มันเป็นอย่างนี้เมื่อสภาพก็มันเป็นอย่างนี้เราก็ทรงจิตให้เที่ยงมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าร่างกายของเราคนดีร่างกายเขาพ่้คนเองคนดีเมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วมันก็ค่อยๆคลานเข้าไปหาความเสื่อม เรียกว่าคลายเข้าไปหาความตายเข้าไปทุกขณะจิตทุกเวลาแต่ภาวะของร่างกายนี้จะต้องประครบประงมมันด้วยอาหารด้วยยารักษาโรคด้วยอภรเป็นเครึ่งมันเป็นเพื่องปกคุมกายนี่บ้านเรือนจะต้องอาศัยเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์ใจของคน ที่เรามีความจำเป็นจะต้องรับสัมผัสก็คือทั้งอารมณ์ความชมและความติราะนั้นว่าเรารู้ใจมันสมดูมณ์เรารู้เท่าทันมันเสีให้หมด <c oughs> ว่าปกติของโลกคนดีปกติของชาวโลกคนดีไม่มีอะไรจริงจัง คำว่าไม่เที่ยงก็คือไม่จริงจังร่างกายของเรามันเป็นร่างกายของเราก็เป็นของเราไม่จริงไม่ช้ามันก็พังอาการป่วยไข้ไม่สมบายเป็นของปกติของร่างกายความแก่เฒ่าเป็นปกติของร่างกายการสัมผัสอารมณ์ที่เราชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้างเป็นธรรมดากลออารมของชาวโลก เมื่อเราเกิดมาแล้วมีกิจที่จะต้องทำในฐานะที่เป็นหัวนหน้าครอบครัวเป็นบุคคลใต้บังคับบัญชาของครอบครัวเราปฏิบัติตามหน้าที่ให้ครบถ้วนแล้วว่าเราไม่ทุกข์ท่านบอกว่าชาราเป็นทุกข์าความแก่เป็นทุกข์ไอ้ที่มันจะทุกได้เพราะใจเราเข้าไปยึด ถ้าเราวางเป็นสังขารุปเกคายานคําว่าสังขารุปเกคายานแปลว่าความวางเฉยในขันห้าในสังขันในเมื่อมันจะแก่ก็เฉยแก่เพราะเรารู้ว่ามันจะแกะ่เมื่อความแก่เข้ามาถึงจริงๆเราจิตใจเราก็เฉยไม่มีทุกข์ไม่มีทุกข์ตอนไหนตอนที่เรียกว่ามันจะแก่ก็แก่เพราะเรารู้ว่ามันจะแกะ่ เมื่อความป่วยไข้ไม่สบายเข้ามาถึงมันเป็นความทุกข์ถ้าเราไปยึดตอนนี้ถ้าเรามีสังขารโเบกขายยานความวางเฉยเรารู้อยู่แล้วว่าร่างกายของคนแสัตว์ทั้งหมดต้องป่วยในเมื่อมันป่วยเข้ามาจริงๆเราก็เฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดารักษาหายก็หายไม่หายตายก็ช่างมัน เราก็รักษา,ามันไปตามหน้าที่เป็นการระงรับเวทนาทุกขเวทนาเกิดขึ้นจากการป่วยไข้มาสบายคนดีเกิดขึ้นจากความหิวความกระหายต้องการในอาหารคนดีทุกเวทนาเกิดขึ้นจากความหนาวความร้อนคนดีเราไม่วิตกกังวล เฉย,ยพระถือว่าธรรมดาของร่างกายเป็นอย่างนี้ต่อมาเมื่อความตายจะเข้ามาถึงใจก็เฉยมีอารมใจสบายทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเราทราบแล้วว่าร่างกายมันจะตายเป็นอันว่าธรรมดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย,าม,าย,าม,ายมีอารม์ใจเข้าถึงสังขาโรโลเปรียขายาน มันก็มีการวางเฉยในทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเป็นไปตามสภาวะของขันห้าคือร่างกายใจก็เป็นสุขเมื่อจิตใจของเราวางเฉยในขันห้าเส้นได้แล้วมันก็เฉยข้าภายนอกทั้งหมดร่างกายของใครจะพังที่เป็นญาติเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนรักใจเราก็เฉยเพราะมันเฉยในร่างกายของเราได้แล้วนี้ กายของบุคคลอื่นที่เราจะเห็นว่ามีความสำคัญกว่ากายของเรานี่มันไม่มีองค์สมเด็จพระจินสีทรงกล่าวต่อไปว่าบุคคลที่มีกําลังใจเข้าถึงสังขารูปเปขายานมีอารมณ์จิตเป็นสุขสุขตนไหนที่เห็นยอมรับนักถือกฎนธรรมดาแล้วจิตก็เฉยในกาม,มารมคือความรักในเพศ คือเฉยในรูปสวยเสียงเพราะกิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเศษเฉยถ้าไม่จริงเฉยเห็นว่ามันสก,กปรกเห็นว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกแงนาตาก็จะไปสนใจอะไรกับมันแล้วก็เฉยในความโลภอยากเจร่ำรวยประกอบอาชีพในทางทุจริตคิดไม่ชอบ ไม่ถูกตามคำบอกของพระธรรมวินัยไม่ยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของใครหามันได้เท่าไรพอใจเท่านั้นด้วยความสุจริตไม่เป็นมิจฉาเมมณนิจฉาคือหาเรี่องคีบโดยไม่ชอบธรรมเฉยในความโลภเพราะมันเฉยในร่างกายมันก็เฉยในความโลภได้ ถ้าเฉยในร่างกายมันก็เฉยในความโกรธได้เพราะคนที่เขาจะดา่าเขาจะว่าเขาจะนินทาเขาดา่ากายเขาว่ากายเขานินทากายเมื่อเราไม่สนใจในกายจิตใจเราก็สบายมีความสุขอยากจะดา่าก็เชิญอยากจะว่าก็เชิญและคนที่ดา่าที่ว่าเรานี่ไม่มีสาระไม่มีแก่นสาร ไม่มีอะไรเป็นสรณะพอที่เราจะยอมรับฟังได้ตามด้วยด้วยความเชื่อถือเราเฉยได้ไปเห็นว่าคำนินทาว่าร้ายไม่เป็นประโยชน์ทันเริงก็ไม่เป็นประโยชน์นินทาก็ไม่เป็นโทษเพราะเราไม่ยอมรับแลน้เราก็เฉยในการยึดมั่นถือมั่นในสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกทั้งหมด รากฏว่าเราไม่ยินดียินร้ายในเรื่องอะไรทั้งหมดจิตมันก็เป็นสุขในเมื่อจิตเป็นสุขอย่างนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีกล่าวว่าเราเป็นพระอ,รห,ร,อรหันต์อรหันต์แปลว่าเป็นผู้ไกลาจากกิเลสไกลาจากความเกาะในรมท้งปวงไม่กันห้าของร่างกายของเราหันห้าคือร่างกายงกคงบุคกลอื่นในวัตถุธาตุทั้งหมด นีล่ละบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตจึงกำหนดจิตตรงอารมณ์ไว้อย่างนี้เป็นปกติความสุขจะเข้ามาถึงท่านนั่นก็คือพระนิพพานานั่นสําสำหรับวันนี้เวลาการที่จะแนะนํากันกำหนดเส็จแล้วก็ขอ,อยุติก่อนขอสาวกขององค์สมเด็จพระจิตนวน์ จงสมอารมณ์ใจตามที่กล่าวมาแล้วนี้ในอิริยาบถท,ทั้งสี่จะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ให้เป็นไปตามอมาัตยาใสัยของท่านจึงกว่าจะถึงเวลาการอสมควรสวัสดิ์